สวัสดีเช้าวันอังคารค่ะทุกๆคน วันนี้นะป้า Winnie จะไปให้สัมภาษณ์นะคะกับที่ทำงานที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ ที่เขาสนใจที่จะให้ป้าไปเป็นผู้เขาเรียกอะไรอะผู้ดำเนินงานนะคะช่วยเหลือทางด้านการตรวจคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แต่เป็นโรงพยาบาลเด็กทุกๆคนป้า Winnie ไม่มีประสบการณ์เรื่องโรงพยาบาลเด็ก แต่ว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามานมนานป้าก็ไปสัมภาษณ์มาครั้งหนึ่งแล้วกับหัวหน้าของแผนก แล้วก็อีกหลายๆคนที่จำไม่ได้แล้วว่าใครบ้างนะหลายคนมากเลย แล้วทีนี้ตอนที่ไปวันนั้นอ่ะหมอประจำแผนกนะคะคือแผนกเกี่ยวคลื่นแม่เหล็กนี่แหละกับเด็กนะคะกับโรงพยาบาลเด็กเขาไม่อยู่นะคะ แต่วันนี้เขานัดเจออีกครั้งหนึ่งป้าก็จะไป มีความรู้สึก <laughs> สองอกสองใจทุกคน50-50เพราะมันไกลจากที่บ้านมากเลยทุกคนป้า Winnie ก็บวกลบคูณหารดูแล้ว เกี่ยวกับค่าน้ำมันรถเอ่ยค่าใช้จ่ายในการเดินทางเอ่ยก็ตกประมาณเดือนหนึ่งนะ ถ้าสมมุติไปที่นั่นนะ เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 4,000นะคือเพิ่มเป็น2เท่าจากที่ป้าเคยทำข้างใกล้ๆบ้านเนี้ย แต่ว่าใกล้ๆบ้านเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเอกชนทุกๆคนป้า Winnie เลยความรู้สึกเบื่อเบื่อโรงพยาบาลเอกชน เพราะว่างานเพิ่มขึ้นมาเป็น 2-3 เท่าตัว แล้วก็ไม่ยอมรับพนักงานใหม่ แล้วทีนี้จะให้เราไปทำพิเศษอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคน ซึ่งมันงานพิเศษของเราอะมันล้นตัว อายุขนาดนี้แล้วเหนื่อยแล้วไม่อยากจะทำอะไรแบบมากมาย คือเราลุยมาตั้งแต่เราเรียนจบใหม่ๆทำเช้าจดเย็นเราก็ยังไปทำพิเศษเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคือทำมาแล้วจุดนั้นเราผ่านมาแล้ว ทีนี้พออายุขนาดนี้ก็ไม่อยากจะทำแบบนั้นอีกแล้ว แล้วยังจะมาให้เราทำแบบนั้น คือไม่ใช่เฉพาะป้าคนเดียวคนอื่นๆด้วย นั่นคือนโยบายของโรงพยาบาลเอกชน แล้วเวลาให้เราไปทำพิเศษคือจะให้เราทำได้รับเป็นรายหัวสำหรับคนที่เราตรวจนะเราก็ไม่อยากจะทำเพราะว่าเราอยากจะให้ความสำคัญกับคนไข้ที่มา เขาไม่ได้เป็นสินค้าอะไร ก็เลยอยากจะไปพูดมากเดี๋ยวเขาไล่ออกจากที่ทำงาน ก็อยากจะไปกลับเข้าไปทำโรงพยาบาลของรัฐต่อ เพราะที่นั่นก็คือยังเห็นกับคนไข้ที่มา คือจะไม่คิดคนไข้เป็นรายหัวหรืออะไร คือเวลาเท่าไหร่ที่เขาต้องการนะ คนไข้นะ ก็คือเราก็ต้องให้เขาเท่านั้น ให้ความสำคัญกับเขา คือนั่นก็คืออยากกลับเข้าไปอีก แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานมากมายที่เข้ามา วันนี้ก็จะได้ไปฟังดูซิว่าเขาจะให้เราทำอะไรบ้าง ให้เรายังไงเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เสนอเงินเดือนให้เรามาทุกคนนะ ทีนี้ป้าก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเลยนะสำหรับประเทศสวีเดนทุกๆคน อย่างประเทศไทยเนี่ย เมื่อ ก่อนโควิดมานะ ป้าไปกับลูกสาว แล้วก็สามีเนาะ ตอนนั่งรถแท็กซี่ไปนะ เขาไม่สนใจถามป้าเลยนะ คือไม่ถามว่าป้าทำงานอะไร เงินเดือนเยอะไหมอะไร เขาถามเลยว่าสามี รวยไหม ทำงานอะไร คือเหมือนกับแบบ คือสไตล์คนไทยเลยนะคะ พอเราแต่งงานกับฝรั่งมาปุ๊บคิดว่าฝรั่งเลี้ยง เราเอาเงินกับฝรั่งอย่างเดียวเลย นั่นก็คือความคิดของคนไทย แต่ทีนี้ป้าไม่เห็น คนไทยหลายคนทำคลิปเนาะก็คงจะเปลี่ยนความคิดของคนไทยไปบ้างไม่มากก็น้อย ฝรั่งที่ไหนจะมาให้เงินคนใช้ง่ายๆทุกๆคน มันเคสแบบนี้มีน้อยมากเลย ทำงานลุยกันมาตั้งแต่ เข้ามาอยู่ใหม่ๆเลยเนาะทุกคนเนาะ คือเข้าใจได้ดีมากเลยหลายๆคน ทีเนี้ย พอป้าบอกว่าป้าเป็นพยาบาลอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาก็ถามโอ้ยยังไม่เกษียณอีกเหรอแต่ ญาติข้างๆบ้านเขาก็เป็นพยาบาลเขาอายุ50เองเขา early มาแล้วเขาใช้คำนี้เลยนะคะคนขับแท็กซี่ก็คือโอ้ยอะไร50 early แล้วนั่นก็คือแบบสำหรับคนสวีเดนนะคะทุกๆคนยังสาวมากเลยนะคะสำหรับอายุ50 60นี่เขาแบบทำงานป๋อเลยนะคะ หัวสมองโลด <laughs> คือแบบ50 60นี้ไม่ใช่อายุเลยนะคะทุกๆคน ทีเนี้ย สำหรับวันนี้นะ ตำแหน่งที่ป้าจะไปได้รับเนี่ยนะ คือจะไปได้รับตำแหน่งคนที่ดูแลทางเรื่องการตรวจด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าค่ะที่ป้ามีความชำนาญมาก ยอมรับว่างานชิ้นนี้ป้าชำนาญมาก ทีเนี้ยแต่ว่าไม่ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องเด็ก เพราะมันเป็นโรงพยาบาลเด็กทุกคน ก็ยังมีความรู้สึกว่า เอ้ย จะทำได้ไหมนะ เพราะว่าจาก เช่นอย่างหัวสมองของผู้ใหญ่ เราก็ไปฉายหัวสมองของเด็กใช่ไหม มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันมากมายทุกคน ถ้าเรารู้เรื่อง basic เรื่องพื้นฐาน เรื่องทฤษฎีและปฏิบัติมาก่อน มานมนานเราก็ไป ปรับปรุงแล้วก็ทำได้เช่นกันนะคะทุกๆคน แต่ก็เสน่ห์ของประเทศสวีเดนคือ ต่อให้คุณอายุมากขนาดไหนนะคะคุณก็ยังสามารถเปลี่ยนงานได้ เลือกที่จะไปเปลี่ยน สมมุติเราไม่พอใจงานที่เรากำลังทำอยู่ เราสามารถไปสมัครงานอื่นได้ที่เขาเปิดตำแหน่ง รอรับใน ในเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าเรารู้จากเพื่อนๆของเราว่าเขา มีเปิดตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ ถ้าเรามีความสามารถตรงจุดนั้นจุดนี้เราก็สามารถไป สมัคร เข้าไปได้นะคะ ถ้าเขาสนใจเราเขาเห็นCV ของเรานะคะ CV ของเราคือ เราเขียนไปใช่ไหมว่าเราจบอะไรมาเรียนอะไรมา ทำงานที่ไหนมาอย่างไร ประสบการณ์อย่างไร เนี่ยนะข้อมูลของเราไป แล้วก็จดหมายส่วนตัวของเราว่าเราทำไมเราสนใจงานจุดนี้ เราเคยทำอะไรมาเราก็เล่าไปใช่ไหมเขาสนใจเรา ตรงที่เขาต้องการเขาก็เรียกเราไปสัมภาษณ์ พอไปสัมภาษณ์ปุ๊บเขาถูกใจเรานะเขาก็เอาคนอื่น อย่างเนี้ยเนี่ยนะป้าเจอแล้วเนี่ยเขาก็เอาคนอื่นๆที่ บางคนเขาก็ไม่อยากจะ เอาความรับผิดชอบของเขามาคนเดียว อย่างเขาเป็นหัวหน้าแผนกอะไรเงี้ยเขาก็เอาคนอื่นๆที่แบบ มีส่วนร่วมในจุดนั้นคือหมอใหญ่ แล้วก็ อีก สองคนมาร่วม สัมภาษณ์ด้วย แล้ว ครั้งที่สองเนี่ยปกติเขาก็จะให้เราเลยยื่น ถ้าสมมุติคน สามสี่คนที่เขาไม่ได้เจอป้าครั้งที่แล้วนะเขาสนใจป้าเขาอยากให้ป้าเข้าไปร่วมทีมของเขานะเขาก็เสนอมาเลยว่า อ่ะ เราอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่ให้เราเขียนไปให้เราเสนอไปนะให้เราคิดไว้ บางทีนะแล้วเขาก็โทรมา เราต้องการเงินเดือนเท่าไหร่เหรอถ้าคือเขารับได้ไหมถ้าเขารับได้ เขาก็จะโทรมาตกลงงานกับเราอ่ะนั่นก็คือ ประเทศสวีเดน ประเทศสวีเดนนะคะทุกๆคน เปิดโอกาส แม้กระทั่งการศึกษานะคะทุกๆคนคือ มีการศึกษาผู้ใหญ่จนแม้กระทั่งคนที่เกษียณแล้ว อยากจะ เรียนรู้เรื่องต่างๆ เพื่อนบ้านนี่นะคะเขา เกษียณแล้ว แล้วเขายังไปเรียน เรื่อง history เรื่อง ทั้งประวัติศาสตร์อะไรของเขาที่มหาวิทยาลัยตอนเย็น เป็นคอร์สตอนเย็น ซึ่งเปิดโอกาสให้ทุกๆ คนเลยทุกคน เป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากเลยนะคะ จุดพวกนี้ในประเทศสวีเดน ก็อยากให้เล่าให้ฟังนะคะทุกๆคน วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ แล้วก็คลิปต่อไป ป้า Winnie ก็จะเล่าให้ฟังว่างานที่ไป สัมภาษณ์ ครั้งสุดท้ายครั้งนี้ได้ไหมนะคะ <laughs> ได้ไหมแล้วก็มาฟังกันนะคะทุกๆคน วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ